คนดูวันนี้ เรามา ให้ Wither Storm ดูดบล็อกได้ นี่ครับเป็นผลงานชิ้นของผม ตัว Wither Storm ทำไมถึงโดนอีกอีกอันนึงมัน ใช่ครับมันอยู่ด้านหลัง อาจจะเกิด ภาษา นี่ก็คือหน้าของ Wither Storm เนาะ ซึ่งวันนี้เราก็ไปหาตัวการไม่ใช่ตัวการเราวันนี้เราก็จะมาทำบล็อกให้ Wither Storm กัน หนึ่ง ตึกตึก โอเค บล็อกหนึ่ง ไม่ต้องทำบล็อกหรอกเลย เราก็จะทำ บางสิ่งบางอย่าง ก็ คุณผู้ชมโคตรเท่ หลังจากที่ Minecraft มันบั๊กมันหาห้าร้อยห้าสิบปีชาติต่อมา ในที่สุดก็เราก็ได้แล้ว นี่ครับโอ้ กว่าจะทำได้หา ผมว่ามันหาไม่เจอทำไม นี่ ทะลุได้ด้วย มันเป็น บล็อก Wither โคตรจริง เดี๋ยววันนี้นะคะผมเราก็จะมา <coughs> ทำไอ้บล็อกเนี่ย เจ้าบล็อกเนี่ย เนี่ย ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมก็ต้องใช้ไอ้นี้นะครับเป็น add-on making for Minecraft P เนี่ย add-on making for Minecraft พี อี นะครับผมต้องโหลดมาก่อนอันดับแรก ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเลือกไปที่ ไม่ต้องเกี่ยว นี่ครับ class box model class box mob mob to on spawn โอเค เลือกเลยครับจะเอาอะไรก็ได้ แต่ผมจะเลือก นี่ Steve Steve วันนี้เราจะเอาทำเป็น Hero by Hero by พอเลือกแล้วนะครับโมเดลแล้วก็กดแล้วครับ แล้วก็จะเอาชื่อนะครับผม เป็น อ่ะ อ่ะ สตีฟเขียนไม่เป็นอ่ะ ตายละ สตีฟเขียนไม่เป็น เราจะเอาเป็น เอา Wither ก็ได้นะคะผม แต่ Wither นี้ก็จะไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ ก็มันเปลี่ยนกว่าเดิมก็คือ นี่ครับ สีม่วงครับ เปลี่ยนตรงนี้ ก็จะเอาสีม่วง ทาตัว Wither นะครับผม ทาตัวเลย ทาตัวของ Wither เลยนะครับ โอเค เราก็ได้แล้วนะครับผมก็คือเราจะเขียนว่า เธอ จบ แล้วก็ เจอ ก็ได้หมดอ่ะ ไม่ต้องเกี่ยวกับสุชามนะครับ เจ้าเป็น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  ไม่เอาอ่ะครู คุณผู้ชมผมไม่เอานะครับผม เราจะไม่เลือกนะครับถ้าใครอยากเลือกก็เอาเองเลย ผมไม่เลือก
ดี ซี
โฆษณา นี่ก็จะได้ น่ากลัว เอาฟู้ดไปอู้พาย เค เอฟ ซี ก็มา พิซซ่ากับ เราจะเอาโมเดลเป็นอะไร เออ ผมก็ไม่รู้อ่ะ นี่เป็นโมเดล เอช ทรี ดี ใช่ไหม เราจะเอาสั่งเสริมโมเดล เอช ทรี ดี ต่อ อ้าวกดเข้าเรื่องทำไมเนี่ยไอ้เป้ ทับไปหยอก อืม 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 แล้วก็จะเอาดำ เท นี่ ผมไม่เอาตรง กลางนะครับผม มันน่ามัน นั่นแหละ แล้วก็เออเอ้ยเอ้ย เกือบเกือบ อึบอึบ ตรงนี้ อืม อืม แล้วก็ได้แล้ววิเทอร์สตอม อืม พอได้โมเดลแล้วนะครับผมแล้วก็เลือก โมเดล เอาสีแบบไหนเลย อืม ได้แล้ว กว่าจะได้ก็ได้ คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยจกพิมพ์ผมนะทำไมถึงมันเป็นรูปภาพ Wither Storm ก็ผมทำแบบเนี้ย เนี่ย ตัวพิมพ์หายอะตัวพิมพ์ ช่างอะไอตรงเนี้ย เนี่ยไอตัวทำไมถึงมันผมทำได้ เนี่ยทีม เนี่ยเนี่ย เนี่ยผมใช้ลายวิเถอะ โอ้ย หันษามากๆหันษาอยาก อยากร้องไห้ โอ เค ขอร้องอ่ะอย่าให้โฆษณามา เบลสุดครับแล้วไป โอเคผมก็จะเอาหน้าปกนี้ จะปกอะไรไหม ฮ่าฮ่า นี่แหละ นี่แหละ อ๋อโฆษณาโฆษณาโคตรเยอะมันหันสักเกินไป คุณผู้ชมได้แล้วมาแล้ว นี่แอดออน ใครที่แจกนะคะผมมันห้ามแจกด่วน มานั้นใครจะร้องไห้หนึ่งร้อยห้าสิบคน แบบคูณคูณทวูทวายทวายคูณนะครับผม มันจะทวายคูณมาก ถ้ามีคนพูดนะ มันจะมีทวายคูณกว่าเดิมนะครับโฆษณา อันนี้คือผม หนาว หนาวมาก ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ให้ชาย คุณผู้ชม มันหนาวแป๊บนึงนะครับผม คุณผู้ชมตอนนี้ก็ เราจะ โอ้ยคุณผู้ชมมัน ทำอะไรไม่ได้เลย ผมถอย นี่นี่นี่ ซึ่งมันจะมีโมเดลไว้ด้านหลัง นี่ Wither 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 ว่าอะไรเนี่ย Wither Storm นี่คุณผู้ชมเท่มาก อันนี้ก็คือ Wither หัวเล็กเดียวเองอะ อะไรตรงนี้ เหมือนเล่นเกมอะไรเลย อันนี้ไม่ได้นะครับผม นี่ Wither Storm กับ นี่ เรามาได้เลยนะ เจ๋งมาก ผมจะ ไม่อยาก แล้วที่ save ทำยังไง เดี๋ยวผมไปเล่น เออก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็ก็สอนทำ add-on นะครับ บ๊ายบาย